ลูก้าดีนฟรีคิกของฟีฟ่านี่ก็ยิงยากซะด้วย เล็งตรงๆไว้ก่อนนะ เบาๆครับ ขึ้นไหมเนี่ย
Hit it well!
โอ้โห เอ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม FIFA 20 นะครับผมกับโหมดโค้ชชิปหุยนั่นเองนะฮะห่างหายไปนานเลยสำหรับซีรีส์ของ FIFA 20 นะครับ นับตั้งแต่โค้ชชิปหุยนะฮะแล้วก็ตัวชิปหุยเองนะครับซึ่งช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่ผมค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอิ่มตัวกับภาค FIFA 20 นะฮะผมถึงได้หนีไปเล่น PES 2020 ไงนะซึ่งตอนนี้กลับมาเล่นโค้ชชิปหุยเนี่ยผมกะที่จะทำซีรีส์นี้ให้จบเป้าหมายของซีรีส์โค้ชชิปหุยณตอนนี้นะครับก็คือการคว้าถ้วยใบใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะที่เวสต์แฮมนั้นได้เข้าไปเล่นในรายการนี้นะครับซึ่งไม่ว่าจะจบด้วยการคว้าแชมป์หรือไม่นั้นยังไงก็ต้องจบอยู่ดี นะ <laughs> ครับสำหรับซีรีส์ของโค้ชชิปหุยทีมเวสต์แฮมนะฮะผมว่าจบแล้วเนี่ยผมจะไปทำซีรีส์อื่นนะครับซึ่งผมว่าอาจจะเป็น FIFA 21 เลยก็ได้นะฮะซึ่งมันอีกไม่กี่เดือนหรอกนะฮะทุกคนรอได้อยู่แล้วผมรู้ โอเคตอนนี้มารื้อฟื้นกันก่อนหลังจากที่ไปเล่น PES ซะเยอะนะครับผมคิดว่าผมอาจจะลืมปุ่มการบังคับฟีฟ่าไปแล้วก็ได้นะครับตอนนี้นะเช็คตารางคะแนนล่าสุดก่อนนะฮะตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมนะครับเป็นจ่าฝูงนะครับมี34แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเราแข่งน้อยกว่า1นัดนะฮะเวสต์แฮมเล่นมา12เกมนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป11เกมแพ้ไป1นะฮะยิงไป43ประตูครับเสียไป13ลูกนะฮะประตูได้เสียมี30ลูกนะ เยอะเหมือนกันนะฮะส่วนนักเตะที่ฟอร์มดีจัดๆในฤดูกาลนี้ครับก็คงหนีไม่พ้นติโมเบอร์เนอร์ครับการเข้ามาในซีซั่นนี้ของติโมเบอร์เนอร์นะฮะนอกจากจะช่วยยิงได้เยอะแล้วเนี่ยยังช่วยให้อะไรวะช่วยให้เกมรุกของเวสต์แฮมเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีอะไรคนเดียวนะก็มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระอันแลนะฮะยืนหน้าคู่กันเลยทีเดียวนะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะถ้าใครว่าจำได้นะครับ part ที่ผ่านมาว่าผมเล่นแผนไหนสไตล์อะไรนะครับแต่ตัวผมเนี่ยผมอาจจะลืมไปเลยก็ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเลยกันโอเคไปดูเกมแรกกันก่อนดีกว่านะครับผมกับการไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยตุ้ยน่าจะเป็นเกมง่ายหน่อยก็เป็นการถือเป็นการวอร์มนิ้วนะฮะโอเคไปดูกันต่อเลยครับผม Let's go
Story here is we are going to see in action
นี่ ดาวซันโวครับณตอนนี้นะครับ
the top scorer in the league. And it's live.
ติโมเวอร์เนอร์ครับ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ ลีกครับนัดที่
We are at the Hawthorns today.
13 ของ
Welcome to you all.
เวสต์แฮมยูไนเต็ด นะครับ
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me, the former England international, of course.
วันนี้ออกไปเยือนครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ
Premier League football for you.
Looking forward to this.
แฟนๆก็มากันเยอะ
I'm hoping for a nice, quick start.
ครับ แล้วก็หน้าเดิมๆ ด้วยครับ
We'll set the standard here between two good teams.
Copy Paste โอ้โห เวสต์บรอมนี่เป็น
We've got the team with the least goals for
ทีมที่ทำประตูได้ น้อยที่สุดในลีกณตอนนี้
against the team with the highest goals for.
นะครับ ต้องมาเจอกับทีมที่ทำประตูได้ เยอะที่สุด
And we'll see how that translates.
แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะผมร้างสนามไป นานโค้ชชิปหุยนี่
Now the game has started.
สมองไม่ได้คิด
The team now for you for West Bromwich Albion.
ไม่ได้ ทำทีมานานนะครับอาจ จะลืม
Sam Johnson's the goalkeeper.
วิธีการเล่นไปแล้ว ก็ได้
Matty Phillips starts,
รวมทั้ง ปุ่มด้วย
looking to recover his form.
นะครับโอเค
Charlie Strikers looking to provide the goal threat for them.
ลองปุ่มแป๊บ ไหลตามช่องไปครับไคฮาแวร์ตให้วินิซิอุสจูเนียร์ถอยกันมาทันไหมอะไร
Sebastian Haller.
ทันอยู่ ติโมเวอร์เนอร์
Werner
ตอกส้น
slipping it through.
วินิซิอุสจูเนียร์เหมือนจะล้ำหน้า
The referee looks to his assistant, who's got the flag up. It's offside.
อย่าลืมนะว่าวิธีการแย่งบอลของเปสกับฟีฟ่าไม่เหมือนกัน
Hegazi.
นะ <laughs> ครับ
Now that's a throw.
ของเปสเนี่ยกด X ตัวเดียวก็พอครับแต่ของฟีฟ่าเนี่ยกด X มันประคอง ถ้าจะจิ้มบอลเนี่ยต้องกดสี่เหลี่ยม นะ ยกมาครับคืนไปที่วาเรดี้มงชงกลับมาครับออสติน โอ้โหโดนดักได้โดยเดคอนไรส์ วินิซิอุสจูเนียร์ครับ control บอล
Havertz.
ฮาร์เวต
Werner.
ติโมเวเนอร์ ชิง
Kai Havertz.
ฮาร์เวต วิ่งไปแล้วตอกส้นกลับมา เซบาสเตียนและ
Sebastian Haller wants to have a go.
ลองยิงนอกกรอบเรียบร้อยเลยครับผม 1-0
Tremendous goal. He has got the first breakthrough now.
Well, I do think they deserve
เซบาสเตียนแลครับโอ้โหลองส่องนอกกรอบดูครับ
football they've played today.
เห็นมีช่องอยู่ครับ ซัดหายเลยครับ
Got quite close to it, but from outside the box,
จังหวะ ฮาแวต ตอกส้นกลับมาครับ อันแลสวนขึ้น
the power of the shot had done for him.
มาแล้วก็ยิงอัดเข้าไปโอ้โหติดไซก้อยครับ
Over and over again, isn't it?
ตะบันเต็มข้อดีจริงๆครับเซบาสเตียนอันแลครับไม่ยอมน้อยหน้าติโมเวอร์เนอร์เลย รูดิเกอร์ตรงกลางครับ
Havertz.
ฮาเวสออกข้างมาวิ นิซูจูเนียร์
Plenty of width for the team to attack into.
สับ ขาหลอก ฝากที่ฮาเวต
Kai Havertz.
ฮาเวตแทงไปครับติโมเวอร์เนอร์
Werner.
ล็อก
Space to try and hit it now.
ตะบันโอ้โห
Easy for the goalkeeper when really there was every chance of him being
กะจะปั่นครับ
totally beaten then.
แต่ยิงบดไปหน่อยครับติโมเวอร์เนอร์
He's got the ball.
Yeah, he was exposed there. The lad just made a real hash of it, didn't he?
ลากขึ้นมา ฝากที่ฟิลิปส์เบิร์นคืนกลับมาชาลี ออสติน
Patiently building up.
ฟิลิปส์ยก เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาอีกแล้ว ครับ
Maybe he'll cross it here.
ตัดมาตรงกลาง
In with a chance.
โอ้โห ฟิลิปส์ครับ
That is a fine goal. And it's brought them back level once more.
เปิดมายัง จุดนัดพบครับ
Very good play.
เหมาะเหม็งเจ๋งเก้ง
Certainly, they've been very positive since they went behind.
<laughs> เหมาะเหม็งเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
And now they've got reward for that
เดแคนไรส์ไปปล่อยตัวประกบครับ
with an equalising goal.
จะมาก็ไม่ทันครับโกเมส
Highly skilled, very...
มาใหม่
And they've got a man out wide.
วินิซูจูเนียร์ดึงบอลหลบกลับมาครับลาก เข้าพื้นที่ตรงกลางหยอด มา
Oh, well, he couldn't make the most of that chance. It's a goal kick.
ภูริสิทธิ์ได้โขกแต่ไม่ตรง กรอบ ครับ
That will go down as a wasted chance.
หนาไปหน่อย เหมือนจะจนแฉลบด้วยเนี่ยแต่
Well, I think it's one of those. He's just lost concentration. He's probably thought he's going to score before he's made connection.
ก็เป็นลูกตั้งเตะครับ ภูริสิทธิ์แทง
Still got a bit to do, but this is promising.
ตามช่องไปติโมเวอร์เนอร์ ติโมเวอร์เนอร์ล็อกหนึ่งที
Werner.
ย้อนกลับมาคริสเตียนภูริสิทธิ์ปั่นด้วยซ้ายโอ้โห
He's chosen to cut it back now. Golden opportunity now.
ติดเซฟ
Saved by the keeper. He can't hang on to the ball.
โอ้โห ลูก้าดีนฟรีคิกของฟีฟ่านี่ก็ยิงยากซะด้วย เล็งตรงๆไว้ก่อนนะ เบาๆครับ ขึ้นไหมเนี่ย
Hit it well!
โอ้โหชน คาน
Hasn't held it, the goalkeeper.
ตรงกลางครับยัดมา
Kai Havertz.
ฮาแวร์ตซ์ ติโมวอร์เดอร์
Werner.
นี่ไงอะไรปัง
A great chance to go in front.
ได้อยู่ ปังโอ้โหโอ้ โหมึงเหนียวจังวะ
Excellent work from the keeper.
โอ
This might be dangerous from the corner.
้
Good piece of
คลองบอลได้ตลอดครับเวสต์แฮมครับ
anticipation.
แต่ยังหาจังหวะจบ
Coming up for you on EA Sports, don't forget, don't miss this, the coverage of the Premier League fixture.
หาได้แหละ แต่ยังไม่ผ่าน จอห์นสโตน เหนียว จัดโอ้ยมาเลยครับ
Something for him to chase.
พูลิสิตโอ้โหเซฟอีกแล้ว
Push back out on the flank.
เฮ้ย เหนียวเกินไปแล้วเพื่อนพูลิสิตนี่ไงเบอร์ เนอร์
Incisive pass.
โอ้ติดเซฟ อีกแล้ว
Still dangerous here off the goalkeeper. Good vision.
ฟิลิปครับ
This might be it.
เปิดมาโอ้ โหเรียบร้อยเลย
It's in for them. Well, that has come as a surprise, particularly to the opposition who were dominating the match.
เฮ้ยอะไรวะเขาบุกแค่ 2 จังหวะเขาได้ ประตูโอ้โหกูยิงอยู่ตั้งนานครับ
But the team have made good use of a stray ball in midfield.
ปวดหัวเลย
They've taken it on.
อะไรกันครับเนี่ย
He'll want to see this one
ดูจังหวะพลิกครับ
time and again.
โอ้โหแล้วก็หลุดมาอีกแล้วครับ
Really good finish against a stronger side, let's face it.
ทำไมเขามีช่องวะเลโก้ครับแล้วยิงยัดเสาแรกเข้าไปครับยิงดีซะด้วย ยิงดีทั้ง2ลูกเลยครับทางฝั่งของเวสต์บรอมนะฮะ ประตูแรกใน พรีเมียร์
It's a real surprise for West Ham,
ทีมที่ยิงประตูน้อยที่สุด
who
นะครับ
are on and cement their position
ปกติมันต้องเป็นกูดิจังหวะ สวนกลับทีเดียวหายเนี่ย
as they look to hold on to this lead.
ไปดิเพื่อน ในการไรส์ครับลุยขึ้นมา
Set up to play on the break now.
ให้ ติโมวอร์เนอร์
Werner.
ติโมแฟเนอร์ มา
It's in! They have scored!
ก่อน
Oh,
มาก่อนกลับ
they can breathe a bit easier now.
อย่าเพิ่ง ดีใจอย่าเพิ่งดีใจ
It looks as though they're on the verge of a...
ไปเลยเพื่อน เวลายังมีอยู่เพื่อน
Here they go forward, maybe for the last time, looking for this winning goal.
วินิซิอุสจูเนียร์ ครับ ตัดกลับมาให้ตรงกลาง
Can put them in front here.
โอ้ อีกทีหนึ่ง
And they have
มา
done it. So little time left. That'll be the winner.
จังหวะนี้ดีใจได้แล้วเพื่อน มาเข้ากล้องเลย
You're right, not much time left.
โอ้โหนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บ
Well, we were about to describe the final moments here as a draw, but we've got a winner now.
กว่าจะยิงเขาได้ ครับโอ้ต้องยิงถึง 2 ทีครับ
A fantastic late, late goal.
ยิงทีแรกติด
Well, you have to think that it is a winner as well, Martin.
บล็อกครับ ดีนะบอลมา เข้าทาง
Very little time now for the opposition to come back.
โอ้โหซัดเต็ม ข้อครับ
Referee has ended it here.
ไม่ทันเลยครับผม เวสต์แฮมครับ
Well, no great surprises in the final score.
เฉือนเอาชนะ
The better side won.
เวสต์บ รอมวิชอัลเบียนไป 3-2 นะครับผมโอ้โห
Yeah, they did use the ball intelligently, knocked it about,
2ประตูนี่มาช่วงเอ้ย
created chances and took them.
บอลลอยได้ว่ะ <laughs> บอลลอยได้ ซ้อมให้กับนักเตะของเราก่อนนะฮะ2ช่องแรกจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม2ช่องถัดมาจะเป็นฮัสซันโอดอยครับแล้วก็อุปาเมกาโน่นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาปั้นเด็กๆกันต่อไปนะฮัสซันโอดอยนี่เผลอแป๊บเดียวครับจะ 84 เลยฮะหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนี่รู้สึกว่ายังโตไม่พอนะ ส่วนอุปาเมกาโน่นี่ขยับขึ้นมาเป็น 81 แล้วนะค่าพลังเนี่ย ฮัสซันโอดอยก็ disappoint เรียกว่าผิดหวังเลยครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นนะฮะอยากเล่นแหละ แต่ rotation ก็สำคัญนะนี่ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลยครับฮัสซันโอดอยนะเพราะว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้ลงนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสลับกันลงนะอย่าเพิ่ง <laughs> นอยนะใจเย็นเอาละครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเกมที่5ครับในรอบแบ่งกลุ่มตอนนี้เนี่ยในกลุ่มของเวสต์แฮมเนี่ยบาซ่าครับชนะรวดนะครับผมเล่นมา4เกมนี่12แต้มนะ <laughs> ชนะรวดเลยนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยก็ชนะ2เกมใช่ไหมชนะ3นะครับแพ้1นะครับแพ้ให้บาซ่านั่นแหละส่วนในเกมนี้ครับก็จะวนมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าชนะเกมนี้ก็คงจะการันตีเข้ารอบอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็น่าจะเป็นที่2นั่นแหละ วอร์ม
Through to the knockout stages.
วันนี้ฝนตกด้วยนะต้องอบอุ่นร่างกายเลยครับ
We'll have it live on EA TV.
เลเวอร์คูเซ่น ครับเปิดบ้าน
Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position.
ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์ แฮมยูไนเต็ดนะ
And we're ready for UEFA Champions League group stage action tonight.
วันนี้เวสต์แฮม เปลี่ยน2 ตำแหน่งนะครับผม โดยส่ง
It's Bayer Leverkusen up against West Ham United.
เจมส์เมดิสันนะครับผมลงมาแทนไคฮาแวร์ตซ์นะ ครับไปพักนะฮะ
Thanks, Derek. Well, the visitors tonight have got the carrot of qualification to the knockout stages
แล้วก็ส่งฮัสซัน โอดอยครับที่บ่นเหลือเกิน ครับ <laughs> ลงมาเล่น แทนคริสเตียนพู
dangling in front of their eyes.
ลิซิชในวันนี้นะ ฮะ
Can they stay focused?
That's very good refereeing to let the play flow.
เดเมียบายครับ จ่ายไม่ดีโอ้โหแต่คามาริช แย่งกลับมาได้โอ้โหยิงจังหวะนี้ไม่ตรง
Happy to take on the shot.
กรอบครับ
Goalkeeping of the very highest order.
Oh, it was a great shot as well.
ได้ ทักทายก่อนเลยเจ้า บ้านนะครับ
Great shot, great save.
จังหวะฉกบอลมาจาก ลูกาดีนนะฮะ โอ้โหติดเซฟนะครับนิกโป๊ปครับ super save เลยฮะ นึกว่ายิงออกไปเองเนี่ยฮาคิมิจะโต้กลับเลยครับ
Well, as we've already made note of, it's a weighted pass.
ฮาคิมิ แทงยาวๆไปเลยครับวิ่งแข่งโอ้โหติโมเวอร์เนอร์เร็วกว่าติโมเวอร์เนอร์เร็วกว่าซัดเสาแรกติดเซฟ
Yes, surely a glorious chance.
อีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับผม 1-0
There it is, a delightful start to this match.
ติโมเวอร์เนอร์อีกแล้ว ครับช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงจัดๆคุ้มค่าตัวจัดๆอย่าเรียกว่าคุ้มค่าตัวมาฟรีนะคุ้มเงินเดือนจัดๆดีกว่า
Just what they were hoping for.
เดคันไรซ์ให้ฮัสซันโอดอย
Well, he's got plenty of space on the flank here.
ฮัสซันโอดอย ฮัสซันโอดอยมีพื้นที่ครับลากเข้ามาจ่ายยัดมาเวอร์ เนอร์ยิงเรียบร้อยเลยครับผม 2-0
It's got to be! And it's two for him today. A masterful performance. The defenders unable to stop him.
มาไวจัด
Being in the right place at the right time.
โอ้ โห โอดอย ครับปาดมา
From that sort of range, there's only one winner.
ตรงกลางแล้วเวอร์เนอร์นี่ซัดด้วยซ้ายครับแบบไม่จับครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
อะไรหลบปึ๊บ เรียบร้อยครับมาไวจังวะ
Well, his players have followed his every command and some.
โค้ชชิบุนี่ถึง กับปรบมือให้ ครับ
And firing it into the area.
เปิดเข้ามา ฮาคิมิเคลียร์
And a half-baked clearance.
เออร์บัน
Gabriel Jesus.
เชซุสเดเบบายย้อนกลับมาครับ เชซุสล็อก จะยิง ขวาโอ้โหยิงอย่าง
And he takes on the shot.
คม
And into the net from Gabriel Jesus.
กาเบรียลเชซุสผมว่ามัน OP มากเลยนะ ตั้งแต่นัดก่อนๆนี่ก็ยิง กระจายเลยครับกาเบรี
Well, we've got a better angle of it here.
ยลเชซุสเนี่ย
He was aiming pretty high.
ในฟีฟ่าเนี่ยดูดิโอ้
Goalkeeper, no chance when you go that high in the net.
โหล็อกหลัง หักครับแล้วยิงโคตรคม
Well, let's go back to the goal that was scored.
ยิง แหวก แหกอากาศมาเลยครับ เนี่ยตะบัดด้วยขวาเต็มข้อโอ้โห แหวกหญ้าให้งูตื่น เดียบี้ มาว่ะเขามาว่ะ เขามาว่ะโอ้โหเขาชิงอย่างสวยจังหวะนี้ได้เซฟอีกแล้วครับ นิกโป๊ปครับ ตรงกลางครับ โอ้โหจ่าย ไป ไป เวอร์เนอร์ เหลือเวอร์เนอร์คนเดียวครับข้างหน้า
West Ham have hardly had the ball, but when they've had the ball,
ล็ อกมาแล้วปั่นด้วยขวาเรียโอ้โหจนเสา โอ้หนีห่างไม่ได้ครับ เสียบอลกลางทางแบบนี้อันตรายนะครับ เบิ้ลมา ยิงโอ้โหยิงสวนเลยครับ แบรตติ ให้ยาวๆครับฮากิมิเติมขึ้นมา ฮากิมิ ทิโมแวร์เนอร์ไปแล้ว แวร์เนอร์ไปแล้วเรียบร้อยเลยครับผม3-1
Well, when he's in this sort of
แฮตทริกของติโมแวร์เนอร์ครับ
unstoppable. What a performance.
ฝังกลบ จังหวะจะได้ไม่ได้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ โดนสวนทีเดียวนี่จบเลย ยิงด้วยขวาครับ ไม่ต้องเน้นแรงครับ เน้นผ่าน เน้นยิงผ่าน ย้อนคืนกลับมาครับให้คามาริช คามาริชแทงตามช่องมาเดียบี้เร็วกว่า นิกโป๊ปออกมาชกทิ้ง เคซุสมาอีกแล้วเคซุส ยิงจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟโอ้โหนิกโป๊ปอีกแล้ว
He can't believe the goalkeeper saved that.
โอ้วัน นี้นี่ต้องยกให้เขาจริงๆครับนิกโป๊ปเนี่ย
That's brilliant.
เซฟเป็นว่าเล่นเลย โอ้โหยิง ติดตรงแถวๆชายโครงครับ แวร์เดอร์ เจมิดิสันไปแล้วเจมิดิสันไปแล้ว เจมิดิสันไปแล้วมาติปยิงยิงโอ้โหติดเซฟอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับผม หนีห่างไปเป็น4-1เลยครับผม เกือบไม่ได้เหมือนกัน ตรงกลางมาวิเซล คามาริช จัดชิง 1-2 หลุดมาแล้วนิกโป๊ปอีกแล้วครับ ให้มาได้อย่างนี้ ให้มาได้อย่างนี้ อุ้ยล้ำหรือเปล่า จ่ายคืนมาก่อนไม่ล้ำครับ โอ้สบายเลยครับผมจังหวะนี้ 5-1เลยครับผมติโมวอร์เนอร์ประตูที่4ของเขาครับตุ้ย ของเขาเลยฮะ จังหวะใจกว้างของวินิซิอุสจูเนียร์ครับแม่ แฟนๆนี่กับโห นี่จังหวะใจกว้างของวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ปาดคืนมา แวนเนอร์นี่โล่งๆเลยครับ สบายเท้าเลยครับจังหวะนี้
James Maddison.
มีคนบอกว่าให้ผมนี่เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ
Now Ndidi. Timo Werner.
โอ้ถ้าฟอร์มขนาดนี้นี่ก็
Sebastien Haller.
ไม่จำเป็นเลยครับ เหนียวจัด จังหวะนี้จ่ายก็รับแล้วเพื่อนโอเค
Good technique displayed.
ดูเชซุส คามาริชยิง
Kramaric.
เนี่ยโอ้โห
And how about that for reflex action?
บอกแล้วนิก โป๊ป
Perfect, perfect goalkeeping.
มือหนึ่งของเวสต์แฮมครับ
He waited, he waited, and then look at him spring.
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วโอ้โหเซฟขนาดนี้ จังหวะยิงของคามาริชครับ นี่ทะยานปัดออกหลังไปครับโอ้โหถึงกับอ้าปากบอ ปรบมือแบบข้อมือบิด
Might really be able to trouble them here.
ๆ สวย โดนแอนดี้ปั๊มบอลแย่งไปครับอันฟองโซเดวิส แทงมา
Werner.
แวนเนอร์ อันแลไปแล้วขอยิงหน่อยอันแลบอกขอยิงหน่อย
It's an interesting pass. It's there for him.
เรียบร้อย
In it goes!
ขอยิงบ้างอะไรบ้างนะครับผมอันแลบอกนะฮะ6-1ครับ นาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บนะฮะในเกมนี้ แล้วก็จบเกมไปครับผม
That is going to be that.
เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ
The final whistle here.
บุกมาถล่ม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 6-1เลยครับ
And they're in a pretty comfortable position because not only have they booked a place in the knockout stages,
ผม ติโม เวอร์เนอร์นี่ก็เอาบอลกลับบ้านนะครับ
it's still very much on for them to finish top of the group league.
ทำแฮตทริกไปนะ ยิงไป 4 ลูกครับเกมนี้
Yeah, absolutely. Going through takes the
ก็พูดถึงฟอร์มของอันแลนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ ฟอร์มของเขาในวันนี้นะฮะก็ รักษาโมเมนตัมต่อไปนะอันแลนะ ติโมเวอร์เนอร์ครับวันนี้ซัดไป4ลูกครับเป็นยังไงบ้างซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วครับผมเป็นสตาร์ดังอยู่แล้วนะระดับโลกอยู่แล้วครับ world class กลับมาสู่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมนำจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆนะคือแบบได้มา37แต้มแล้วนะครับนำที่2กับที่3อยู่3แต้มนะฮะสำหรับในเกมนี้เนี่ยเราต้องเจอกับไบรตันมีใครบ่นอีกแล้วไม่มีเหรอ โคลอมเบียนะครับยื่นข้อเสนอในการคุมทีมชาติโอ้โหมีคนยื่นมา3ทีมนะครับสำหรับทีมชาติก็มีอุรุกวัยนะครับที่เขาจะ ที่เขาถามว่าจะต่อสัญญาเรานะว่าก่อนหน้านี้ผมคุมอุรุกวัยอยู่ นะครับแล้วก็ยังมีไอซ์แลนด์นะฮะแล้วก็มีโคลอมเบียนะมีทีมที่ใหญ่กว่านี้ไหม อยากลองทีมที่แบบว่าใหญ่ๆกว่านี้ได้ปะ reject ไปก่อนนะ confirm reject confirm confirm โอเคในเกมสุดท้ายของ part นี้ครับออกไปเยือนไบรตันนะครับโอ้โห3เกมวันนี้นี่เกมเยือนทั้งนั้น <laughs> นะวันนี้เราต้องพักตัวรับหน่อยนะรูดิเกอร์เนี่ยหลังจากที่ไปกรำศึกหนักในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเล่น2เกมติดโอเคใช้อุปาเมกาโนฮาคิมิลูกาดีนส่งอันฟองโซเดวิสนะครับลงมาแทนลูกาดีนแล้วก็วันนี้ผมจะให้กานาบรีครับลงเป็นตัวจริง โอเคส่วนคู่กองหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราต้องพึ่งเขาอยู่นะโอเค ฝนตกอีกแล้วครับผม นะฮะ ฝนตกลงมาจริงๆนะครับผม
And hello from one of the newer venues in English football, the Amex Stadium on the South Coast.
ชากิ่ง ก้านไป ในเกมนี้ครับที่ Amex Stadium ครับ
My name is Derek Ray, and joining me for commentary as always is Lee Dixon.
ไบรตันครับ เปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ
And it's all about action from the Premier League in this case. It's Brighton and Hove Albion
วันนี้เวสต์แฮมมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
up against West Ham United.
Well, I'm excited about this one.
บาง ตำแหน่งนะ ครับ
Great atmosphere in here.
คู่เซนเตอร์ฮาฟ
Everybody looking forward to this game, especially me and you.
แล้ว ก็ แบ็กซ้าย นะครับปีกซ้ายนะ มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่
Well, he has to be regarded always as a dangerous opponent, but what should we expect to see from him in this game, Lee?
เล่นติดกัน 2 เกม นะ ทรอสซาครับ
Well, he's got all sorts going on for him, this player.
3 เกม ล่าสุดซัดไป 5 ประตูนะครับ
Trickery, I don't mind that.
คนนี้นี่มันเก่ง
I can play against trickery.
จริงว่ะทรอสซาเนี่ยถ้าไปอยู่ทีมอื่น นี่ผมว่า
Now I have to manage him a lot, lot closer.
น่าจะดีกว่านี้ก็ได้นะทรอสซาเนี่ย มาถึงก็ เปิดเกมใส่เลย
Not much defensive cover there on the flank.
นะ อูริเย่ครับ
Options in the centre.
อูริเย่ เปิดไปเสาไกล ติดที่ฮาคิมิ
Clattered away.
ปูริสิตครับดึงบอลกลับมา
And the team selected for Brighton and Hove Albion.
จ่ายตรงกลางครับ ฮาแวร์ตได้ พักเต็มๆเมื่อเกมที่แล้ว โอ้โห ทิโมวอร์เนอร์โดนจิ้ม
The emphasis perhaps on keeping things tight at the back, Lee.
ได้ฟาว เลยครับจังหวะนี้ ให้ด้านข้าง
Now Aurier.
โอริเย่ ครับ
Percy Tau.
เทา แทงมา เมาเปอ้าวทรอสซาเปิดย้อนกลับมาไม่ถึง
Trossard. Wonderful intervention.
จะโต้กลับเลยครับเว สต์แฮม
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
แทงไปอันแล หลุดมาแล้ว
Opportunity it is.
อันแลหลุดมาแล้วเสาไกลโอ้โหติด
And up for grabs off the keeper.
ปลายเท้าครับ ฮาคิมิไม่ยอมให้ไป ฮาคิมิไม่ยอม
Into the advanced position.
ยังไง ล็อกไปล็อกมาแล้วก็โดนแย่งไปสวย
Very quick thinking there.
ไปเลยครับฮาคิมิ วิ่งไปรอเลย เพื่อน
Can they do something positive on the counter-attack?
กนาบรีมายังกนาบรี
Oh, a nice looking pass.
จะหักให้อันแลโอ้โหโดนปั๊มแย่งไป ต้องได้ฟาวเลยครับจังหวะนี้
Nothing positive. Well, that's a foul.
มุมเท้าขวานี่ก็ยิงยากหน่อย โอ้ยิงไปแล้วอ่ะ
Rice.
โอ้โหช้าไปครับ
Element of risk there.
ออกซ้ายไปครับ มาร์ช
March now. An authoritative challenge.
มาร์ชนี่ยังไม่ผ่านฮาคิมี่นะ
Pulisic now. Bodies forward and the break looks on.
จังหวะชิงโอ้โหอันแลวิ่งอันแลวิ่ง
And slipped through beautifully.
อันแล เรียบร้อย เลยครับผม
And a goal it is, the opener in this game.
Well, keep it tight.
1-0 ครับจากเซบาสเตีย
That's what both managers would have been saying.
นอันแลนะฮะ
But now the opening goal's gone in.
มาแล้วประตู ปลดล็อกนะฮะ
Tactics have got to change. He thought he'd saved it.
ฮาแวร์ตครับลอยเพื่อนเติม
He's so unlucky there. It's a good angle from him as well, but it's in the back of the net.
ตะบันด้วยซ้าย ทะแยงมุมครับ ภูริสิทธิ์ จะชิ่ง
Allaire.
อะไรคืนมา ครับภูริสิทธิ์
A real opening now.
ไหลมาแบบนี้ เวอร์เนอร์เรียบร้อยเลยครับผม2 ประตูต่อ 0
And it's gone in! The team's separated by 2 goals now.
สกอร์ไหลเลยครับ
You cannot say they don't deserve it.
ไหล เลยครับ ช่วงเวลาห่างกันไม่มากครับเวสต์แฮมครับหนีไปเป็น2-0เลยครับ สกอร์ไหล เมาเป
Kayal
เทา
making progress.
ยิงจังหวะนี้เข้ามือนิก
Can't miss, surely.
โป๊ปเลยครับ
And a pretty straightforward stop.
ขยาว
And the cross is very much on.
ออริเย่ครับเสาไกลตรอซาได้มง
Almost unbelievably, he's kept it out.
ติดเซฟนิกโป๊ปอีกแล้วครับ
Well, I'm not sure how he's reached that.
And over comes the corner.
ชกทิ้งเลยครับนิก โป๊ปจังหวะ2
Goalkeeping of the very highest order.
เอาผู้สับตูไม่อยู่ผู้สับตู
Oh, it was a great shot.
It's got to be.
ไม่อยู่โอ้ยลำ แน่
Well, he would have been in a decent position there, but offside.
เกือบ ไป เกือบโดน ครับอันโดเน่
Oh, what a wasted opportunity that is.
ดีจังหวะนี้ลำหน้าพอดีครับ พักบอลแปะ
And one thing he does know how to do is shield the ball.
นี่ แต่บอลห่างไปหน่อยยังได้อยู่
Tremendous intuition to win it back.
ฮาแวร์ต แทงไปครับทะลุมาโอ้โหโดนเสียบจังหวะ นี้ยังไงครับผู้ตัดสิน
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
ว่ายังไงครับ ผู้ตัดสินบอกใจเย็นครับแล้วก็เรียกออกมา ครับ มานี่ยูอะมานี่ ขมอน โดนใบเหลืองไปครับ
Has he got away with one there? Yellow card only.
บาโลกุล
Was there a case for that to be red?
โอ้จังหวะที่จะพลิกไปแล้วครับอันแล้ว
Maybe an orange. Let's give him an orange.
เสียบขวางทางไว้เลยครับจังหวะนี้ต้องได้ส่อง โอ้โหจนเสาอีกแล้วครับ
Gnabry!
ผม
Rifled against the post, but back in play.
ไม่เข้าสักที ส่องจนเสาตลอด
Pulisic.
โพลิสิตโอ้เสียบจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผม จุดโทษ
In the opinion of the referee, that is a penalty.
คนเดิมครับ บาโลกุลครับ
Well, the penalty kick given, and it could have been a straight red card, but the referee had shown the yellow card to him earlier,
เรียบร้อยเลยครับผม ห่างกันไม่ถึงโอ้ โห 2-3 นาทีครับ โดน ใบแดงไปแล้วครับ
so two yellows equal a red. He's off.
จังหวะก่อนหน้านี้เพิ่งเสียใบเหลืองไปครับโอ้แล้วมาเสียบใส่โอ้โหโพลิสิตครับ
They've decided that now is the time to go to the bench.
ไม่โดนบอลเลย ต้องขยับตัวผู้เล่นเลยครับถอดเท้าออกครับแล้วส่งแดนเบิร์นลงมา วิ่งเข้าใส่ โอ้
And the keeper denies them from the spot.
เขาเดา ทางถูก ไรอัน ครับ
So now a corner.
เดาทางถูกเฉย แล้วยิงซะเบาจะอะไร นะครับผมกดเบาไปหน่อย เดวิสให้
Havertz.
ฮาแวร์ต พลิก เข้ากลางครับ
And Kai Havertz.
ตะบันด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับ
Well, it's goal after goal after goal.
เท้า หนักดีเหลือเกินครับ
Just no end to this.
ไคลฮาแวร์ต
A brilliant display.
เงียบไปนานครับขอยิงซะหน่อยครับ <laughs> ฮาแวร์ต ปั้นเกมอยู่นานครับ
Well, he's gone for pure power, and why not when you've got a rocket in your boot?
จังหวะเคาะครับแล้วก็ลากเข้ามาโอ้โหแล้วตะบันด้วยขวาเต็มข้อดีเหลือเกินครับ
What a strike.
And firing it into and punched away.
เปิดเข้ามา นิกโป๊ ปชกทิ้งครับ จังหวะ2เก็บได้ที่มาต้าทรอสซา เปิดติดเดวิส จังหวะนี้ติดเซฟอีกแล้วโอ้โห
And he takes it on. Keeper didn't quite do enough.
นิกโป๊ปคนจริง แทงไปเลยเจมส์เมดิสันยังสดอยู่เพิ่งลงมา
Beautifully disguised ball.
เจมส์เมดิสัน
Gliding through the gears.
จะตัดเข้ากลาง
And they want possession again.
ได้อยู่ ย้อนโอ้โหไม่ถึง
The referee's verdict is 3 additional minutes.
จังหวะ 2ครับฮาคิมิ โอ้โดนแย่งไปทรอสซา หวดทิ้งออกข้างไปครับ
To the way.
และก็จบเกมไปครับผม
That's it. The referee brings the action to an end.
เวสต์แฮม ยูไนเต็ดครับ บุกมา เอาชนะไบรตันไป3-0นะครับผม จับมือกันแล้วครับปลอบใจ แฟนๆโห่เลยครับผมไบรตันเลยฮะ ก็อย่างว่าแล้วนะ คนนี้เขาฟอร์มดีครับ คนนี้เขาฟอร์มจัดครับติโมเวอร์เนอร์ครับ หยุดเขาไม่อยู่จริงๆชั่วโมงนี้ เอาละครับผมสำหรับใน part นี้นะครับตัดจบตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับซีรีส์ของเวสต์แฮมนะฮะก็อย่างที่บอกนะว่าจะจบตรงที่การพาทีมคว้าแชมป์ UCL ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งจะได้หรือไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คือยังไงจบฤดูกาลนี้ซีรีส์นี้ก็ตัดจบอยู่ดี นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในซีรีส์หน้านะฮะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเข้ามาดูใหม่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ
Tequila.